สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิป กับผลงานคุณภาพนะคะ ที่เราขอนำเสนอนะคะ ก็เป็น กับการออกคลิปนะคะ วันนี้ก็ ขอนำเสนอนะคะ กับรถอีแต๋นรุ่น บิ้กจัมโบ้ นะคะท็อป ก็สเปครายละเอียดคุณลักษณะนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายตั้งแต่ด้านหน้าไปเลยนะคะ ก็คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องคูโบต้า อาร์ ที สิบสี่ พัทระบบไดสตาร์ทในตัว ก็ด้านหน้านะคะ ก็อุปกรณ์ตกแต่งครบชุดค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะมีตัวระบบไฟสัญญาณส่องจราจรนะคะ ไฟตัดหมอก ไฟด้านหน้า ไฟเลี้ยวซ้ายขวาค่ะ ตัวสตาร์มิชลิน ราวไฟด้านบนนะคะ แล้วก็ตัวโดมนะคะ แล้วก็การออกแบบตัว safe เครื่องนะคะ ก็เราจะสามารถสามารถเติมน้ำมันได้ทางนี้เลยนะคะ กับการออกแบบ ของเรานะคะ ที่ เป็นเอกลักษณ์ กับรถอีแต๋นของอู่อนันต์การช่างนะคะ สเปครายละเอียดด้านหน้านะคะ ก็อธิบายกันไปแล้ว คันนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัยของ Isuzu นะคะ นี่ก็จะเป็นเบรกมือ ระบบเกียร์คันโยกนะคะ นี่ก็เป็นโลโก้ชื่อลูกค้าขอมา คันนี้นะคะก็จะเป็นคันหน้าของ Isuzu หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเพลาท้าย Isuzu หนึ่งร้อยสิบห้า ส่วนเกียร์ลูกหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ Isuzu Lobster Line นะคะ ลูกค้าขอมาในแบบลักษณะ เกียร์แบบนี้ชอบเกียร์เล็กเกียร์ใหญ่เกียร์ slow แบบไหนสั่งได้มาหมดเลยนะคะ ก็แหนบคู่หน้าคู่หลังก็จะเป็นแหนบเจ็ดเซนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถังเก็บลม ถังแปรลมนะคะ ขนาดตัวเหล็กรางนะคะ เราจะใช้เป็นตัวเหล็กรางหกนิ้วค่ะ แล้วก็ส่วนตัวปูพื้นกระบะนะคะ เราก็จะใช้เป็นในส่วนของ เอ่อเหล็กรางสาม สามนิ้วนะคะ พาดถักกันแล้วก็ตัวแผ่นปูพื้นก็จะเป็นตัวสามมิล ยางอะไหล่แถมให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ตัวลูกกลางนะคะ ของเราก็จะเป็น slow ค่ะ slow กลาง สาม แอล low high นะคะ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ผลิตแล้วก็ควบคุมงานโดย นายอนันต์นะคะ ถนอมพลกลางนะคะ ลูกหลานเมืองย่าโมนะคะ แล้วก็เจ้าพ่อพญาแล ใช้ประสบการณ์จริงเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะนำมาพัฒนาแล้วก็ผลิตเกี่ยวกับรถอีแตนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าการควบคุมงานผ่านทุกขั้นตอน นะคะแหนบคู่หน้าคู่หลังก็จะเป็นแหนบเจ็ดเซนเสริมหนาให้ด้วยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเพลาท้ายของ อีซู หนึ่งร้อยสิบห้า โช้คก็จะเป็นโช้คใหญ่นะคะ งานเชื่อมนะคะ ขั้นตอนของงานเรานะคะ ด้านคือเราจะวางแหนบ ด้านบนนะคะ พอเสร็จจากงานแหนบแล้วเราถึงจะทำการพลิกนะคะ เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้กับการเชื่อมงานของเรานะคะ นี่ขนาดงานเชื่อมนะคะ ก็เชื่อมแน่นหนาค่ะ ทุกจุดงานเชื่อมแน่น เน้นช่วงล่างนะคะ กับงานเชื่อมของเราถ้าไม่ ไม่เนียนไม่โอเค เล็กจะไม่ให้ผ่านตาไปเลยนะคะ ก็ต้องแน่นต้องเนียน ถึงจะตรงคอนเซปต์งานของเรานะคะ โครงสร้างแน่นงานเชื่อมเนียนไม่ต้องกลัวนะคะระระบบช่วงล่างของเรา สามารถรองรับน้ำหนักได้อยู่ที่ สิบถึงสิบสอง ตันเลยนะคะ รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ กระบะอลูมิเนียมเราจะใช้เป็นกระบะอลูมิเนียมขนาดหนาสองมิล มีไส้ในรองรับถึงสอง สองชั้นนะคะ แล้วก็ตัวเหล็กด้านในตัวฉากตั้งนะคะ เราจะใช้เหล็กกล่องขนาดหนาสามมิลประกบเชื่อม เชื่อมกลางนะคะ เพื่อความแน่นแล้วก็แข็งของเนื้องานเชื่อม แล้วก็ตัวด้านล่างนะคะ เราก็จะใช้ตัว เหล็กนะคะ สามารถ รองรับน้ำหนักเยอะๆได้โดยที่ไม่ต้องตัวไม่ต้องกลัวกระบะแบะออกเลยนะคะเพราะด้านล่างเราจะใช้เหล็กค้ำตรงฉากตั้งนะคะ เหล็กแบนหนาสี่หุนเพิ่มความแข็งแกร่งของเนื้อกระบะนะคะ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่สนใจรถเกษตรอยากให้แวะเวียนมาเยี่ยมชมผลงานก่อนตัดสินใจเลือกใช้บริการงานกันได้นะคะ ชมแล้วไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่อยากให้พลาดในการเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ในทุกๆผลงานนะคะ เรา ออกแบบแล้วก็ถูกควบคุมงานโดย ช่างของเรานะคะ ก็ ช่างแต่ละลายผลิตของเรานะคะ ก็จะ มีประจำกันเลยนะคะ ไม่ ไม่มีในลักษณะงานเป็นแบบ ทำออกมา ก็อยู่ในเกณฑ์ของเราเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้านะคะด้านท้ายก็เหมือนกันค่ะงานเชื่อม นี่ก็จะเป็นตัวถัง ถังลมนะคะ อันนี้จะเป็นเบรกลมนะคะ ก็ อีแตนของอู่อนันต์การช่างนะคะ รถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดย ฝีมือคนไทยใช้งานเกินคุ้มลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ รถทุกคันเรา มีความตั้งใจนะคะ ที่จะผลิตแล้วก็ต้องขอขอบคุณกับทางลูกค้าทุกๆงานนะคะ ที่ได้มอบความไว้วางใจให้เราได้ใช้บริการงานกัน นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งผลงานล่าสุดนะคะ เรามีความดีใจเป็นที่สุดเลยนะคะ ที่ทางบริษัทคูโบต้านะคะ ได้นำโลโก้แบรนด์ของเรานะคะ ไปร่วมกับการถ่ายทำโฆษณาภาพการเปิดตัวของเครื่องคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งห้าห้า Thunder X นะคะ ที่ผ่านพ้นไปก็เดี๋ยวรอชมภาพโฆษณาที่จะออกมาทางแผ่นซีดีนะคะ แล้วก็จะเผยแพร่ทาง YouTube นะคะ ยังไงก็ต้องขอฝากติดตามผลงานชิ้นนี้ที่ เรามีความภูมิใจมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้ร่วมงานกับ ทางบริษัทของมันไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ มันเป็นด้วยเรื่องที่คือผลงานเข้าตาแล้วทางผู้ใหญ่แนะนำให้ทาง ศูนย์คูโบต้าได้มาเยี่ยมชม แล้วก็ได้เลือกเรานะคะ ให้เป็น เอารถไปออกร่วมงานกับเครื่องนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ กับคลิปคลิปนี้ค่ะอีแตนอู่อนันต์การช่าง ก็อยากให้ติดตามนะคะ ผลงานของเราก็ทางชมรมนะคะ ชมรมคนรักรถอีแตนอู่อนันต์การช่าง แล้วก็เพจนะคะอีแตนซิ่งอู่อนันต์การช่าง แล้วก็ Facebook นะคะอีแตนซิ่งอู่อนันต์การช่างนะคะ เรามีให้ดูแล้วก็ในทาง YouTube นะคะ ทุกๆคลิป ก็สามารถเลือกชมได้เลยค่ะ กับรถทุกรุ่น แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นบิ้กจัมโบ้รุ่นท็อป ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ราคาคุ้มค่ะ คุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง นะคะ อนันต์การช่าง ชื่อนี้การันตีผลงานคุณภาพนะคะ ก็ผลิตและก็ควบคุมงานโดยนายอนันต์ถนอมพลกลางนะคะ ใช้ประสบการณ์จริงเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรนำมาพัฒนาและก็ผลิตสู่รถของเรา ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งก็ครบชุดนะคะ ตัวชุดแต่งโลของเรา ท้ายคันนี้มาขอมาเป็นสวัสดแคทนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ